มึงคือพรุ่งนี้กับวันจันทร์อะไม่ได้มา มึงค่อยมาวันอังคารโอเค มึงมาตอนประมาณ7 โมงกว่าๆ6 โมงกว่าๆเดี๋ยวกูทักบอกอีกหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวกูทักบอกมึงอีกทีหนึ่งเพราะว่ากูมาเช้าไง แล้วก็แบบมึงถ้ามึงไม่เห็นกูมึงก็แบบขึ้นมาเลย ดูว่า6/2อ่ะเออมึงก็เข้ามาเลย
มึงแต่มีเพื่อนหลายคนนะที่บอกว่าครูสอนคณิตป.6 อะใจดีมาก อันนี้คือตารางเรียนนะ จริงๆครูคณิตแบบเขาบอกว่าครูใจดีด้วย ถ้าแบบ ตอนครูชั้นเราอะก็ใจดีนะ ตอนเที่ยงอะครูให้เล่นโทรศัพท์ด้วยแหละ เออเขียนแล้วตัดคลิปให้กูหน่อยดิ เจอวันจันทร์ที่อะไรวันจันทร์หยุดที่เที่ยวันจันทร์หยุดชดเชย มึงต้องมาวันอังคารค่ะ ถ้ามีใครถามหามึงก็จะมีแค่อังเปากับออมสินแค่นี้แหละ แล้วก็กูนี่แหละ มึงตัดคลิปให้กูก่อนได้ปะ มึงอย่าเพิ่งไปมาตัดคลิปให้กูก่อนค่ะ เดี๋ยวแล้ววิดีโอเดี๋ยวมึงลอกวิดีโอเสร็จแล้วมึงก็ไปตัดคลิปเพลงไหนก็ได้ที่มีหนึ่งวิดีโอแล้วก็มีสี่รูป มึงเขียนค่ะให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ มันต้องใส่ไม่อีกค่ะอีดอก ไม่มีก็มีแค่กูกับอังเปาแล้วก็ออมสินนี่แหละที่ทำโอ้โหมึงตอนนี้คือหิวมากเลยค่ะ อีหากูบ่ได้อมไม่แหมกูก็พูดไกลๆอยู่แต่แบบ ไม่รู้ว่ามันเสียงไกลหรือเปล่าแค่เสียงกูแบบเสียงแหบด้วยไงเสียงเอ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะเออนั่นแหละ แดกเยอะเหี้ยอะไรล่ะวันหนึ่งกูกินข้าวกำปั้นหนึ่งยังไม่หมดเลยกินมาม่าห่อหนึ่งก็ยังไม่อิ่มอ่ะเออก็คนมันไม่อ้วนก็คนมันสวยอะนะ ไอ้เหี้ยกูโคตรหลงตัวเองเลยโอ้โห